สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ สูบยาบ่เจ้า สูบมาจักปีแล้ว <laughs> เมียจ่มบ่ล่ะ <laughs> อยากเลิกบ่ อยากเลิกอีสานบ่เจ้า สิบอกให้ เลิกเพื่อสุขภาพ เลิกเพื่อเอาตังค์ไว้ให้ลูกไปซื้อขนมกิน <laughs> เลิกเพื่อลดรายจ่ายนะพี่น้อง บางคนเมียก็บังคับให้เลิก เลิก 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 <laughs> บางคนนะพี่น้องนะ <laughs> เลิกเมียนี่ง่ายกว่าเลิกยาสูบอีกพู้นล่ะ <laughs> มา มา ผู้ใดอยากเรียนรู้วิธีลดละเลิกยาสูบ เฮ็ดบ่ยาก เลิกได้อีหลี ถ้าเฮ็ดตาม สมุนไพรหญ้าดอกขาวหรือว่าหญ้ามารพระอินทร์ อันนั้นก็แก้ได้นะพี่น้อง พี่น้องรู้กันแล้ว บัดที่นี่เอาแบบง่ายๆ ในครัวบ้านเจ้านั่น นี่ บักนาว บักนาวลูกเดียว <laughs> ใส่บักนาวซื่อๆ เนี่ยพี่น้อง อย่างเดียวเลย โดดๆ <laughs> เฮ็ดจั่งใดต้องตามล่ะครับ นี่นะ บักนาว นี่นะ ยาซอง หรือว่ายาสูบนะครับ ผู้ใดอยากเลิกเฮ็ดตามนะครับ ปาดบักนาวนะครับ มีดกับเขาเข่าเด้ <laughs> ปาดบักนาวเป็นเปียงนะพี่น้องนะ เป็นเปียง บัดทีนี้เฮามาหั่นเอาซีกหนึ่งนะครับ ประมาณจังซี่นะครับ โอ้ มีดเข้าคักเว้ย <laughs> นี่นะ ประมาณจังซี่นะพี่น้องนะ ส่ำนี้แหละ ถ้าฮอดยามเจ้าอยากสูบยานะ สูบบุหรี่ เฮาก็เอาส่ำนี้ มอมกับนะครับ ส้ม <laughs> ดูดกินน้ำส้มมันลงไปนะพี่น้อง ดูดแล้วเฮาก็อมเปลือกมันนี่ แล้วก็เคี้ยวจักนิดๆ พอให้มันออกรสขมๆ นะ นี่นะ แล้วก็ย่ำกินเปลือกรสขมมันนะพี่น้อง กินน้ำมันรสขมๆ ลงไปนะครับ ประมาณอยู่จังซี่ ประมาณจาก 3 ถึง 5 นาทีนะครับ แล้วค่อยอมค่อยกลืนไปทีละหน่อยนะพี่น้อง หลังจาก 3 ถึง 5 นาทีแล้ว เฮามากินน้ำจากอึกหนึ่ง อึกเดียวพอนะครับ อึกเดียวพอ หลังจากนั้นก็สิบ่อยากสูบเลยนะพี่น้อง ยาสูบนี่บ่อยากสูบเลย แบบลิ้นนี่สิบ่รับรสชาติอิหยัง ถึงสูบไปก็รสชาติบ่คือเก่าเลยนะครับ ลองเบิ่งถ้าบ่เชื่อ ง่ายๆ ลดละเลิกยาสูบด้วยบักนาวลูกเดียวอย่างเดียวนะพี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทั้งกายทั้งปากทั้งนี่เฮาบ่อยากนะพี่น้อง แต่ว่าใจนี่สำคัญมากเลย อยู่ที่ใจเลยแหละนะครับ เพราะว่าถ้าใจคนบ่แข็งบ่นั่นอีหลี เลิกบ่ได้นะครับ ต้องใจพร้อมนะ ใจอยากเลิกจังซี่ ถ้าปากนี่บ่อยากแล้วแหละ แต่ว่าใจ ระวังใจเอาเด้อ <laughs> เข้าใจอยู่ดอกว่าคนติดยาสูบเนี่ย สูบบุหรี่โดน แบบลงทุนมาโดนนะพี่น้อง ก็เข้าใจอยู่ว่ามันเลิกยากนะครับ เลิกยากอีหลี ถ้าบ่ได้สูบนี่สิหงุดหงิดงุนง่าน แบบเห็นหยังผิดหูผิดตานี่ <laughs> อารมณ์เสียไปเบิด เพราะฉะนั้นอยากเลิกกะเอาบักนาวนี่มาไล่มัน แล้วก็พยายาม อันนี้นะ ยาสูบ พยายามเอาถิ่มไปเลย <laughs> อย่าไปสูบมันเถาะ มันเปลือง <laughs> บ่ยากดอกถ้าสิเลิกนะ <laughs> แต่ว่าต้องใจมาก่อนนะพี่น้อง ใจมาแบบต้อง <laughs> เด็ดเดี่ยวอีหลีนะครับ ไอ้ที่อันนี้บักนาวนี่ก็สิเฮ็ดให้ลิ้นบ่รับรส รสชาติบ่คือเก่า แบบจั่งใดอะ แบบบ่อยากสูบเลยแหละนะครับ แต่ว่าใจนี่สำคัญนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่พยายามสิลดละเลิกนะพี่น้อง ยาสูบนี่ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่คนบ่เคยสูบ สูบบ่เป็นน่ะนะ <laughs> ก็อย่าไปสูบมันเถาะเนาะ <laughs> สวัสดีครับ